โหท่านผู้ชมมีเรื่องราวน่าประทับใจอีกแล้วนะครับ เมื่อ มีการแชร์ภาพภาพนี้กันนะครับ เป็นผู้ใช้ Facebook ชื่อคุณรำพันมน โอ๊กนะครับโพสต์เอาไว้นะครับ บอกว่าดูใส่ใจพนักงานดีแบบนี้คือ เรื่องพี่รำพันมนเนี่ยโอ๊กเนี่ยนะครับแกไปเที่ยวที่น่าจะไปที่เซนทรัลพระราม9นี่แหละ แล้วไปเจอป้ายนี้นะครับ เขียนว่าชื่อคุณสมพงษ์กัญญาประสิทธิ์นะครับ Service with Heart นะครับ ลูกค้าชมเชยเจ้าหน้าที่รปภลานจอดรถ สังเกตเห็นรถลูกค้ายางแบน และให้การช่วยเหลือเปลี่ยนยางรถให้ลูกค้าจนแล้วเสร็จ โอ้โห แล้วก็ทางห้างเนี่ยเขาก็นำภาพของพี่ สมพงษ์เนี่ยนะครับ มาแปะเอาไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ชื่นชมแบบพูดง่าย คือทำดีต้องชื่นชมอ่ะและประกาศให้โลกเห็นว่านี่คือความดีที่น่ารักตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ของพี่สมพงษ์ในฐานะรปภนะครับ ทีนี้ปรากฏว่าคนแชร์ไปเยอะมากครับเพื่อนๆยังไม่จบแค่นี้ บางคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์บอกเฮ้ย คุ้นพี่คนนี้จังเลยนะครับ บางคนบอกเฮ้ยเคยเจอพี่คนนี้ บางคนก็บอกว่าเฮ้ยเหมือนกันเลยจำได้พี่รปภท่านเนี้ย เคยได้รับการช่วยเหลือจากพี่ท่านนี้ด้วยนะ เคยได้รับการบริการจากพี่ท่านนี้ด้วยนะครับ แล้วก็คือพูดง่ายๆว่าทุกคนที่เข้าไปคอมเมนต์เนี่ย เยอะมากที่เคยมีประสบการณ์การได้รับการบริการที่ดีมากๆจากพี่สมพงษ์กัญญาประสิทธิ์นะครับ น่ารักมากๆ ขอบคุณภาพนี้นะครับ จากผู้ใช้ Facebook ชื่อคุณรำพันมนคุณโอ๊ครำพันมนโอ๊คด้วย ที่แชร์เรื่องราวดีๆแบบนี้เป็นประทับใจเนาะวันก่อนก็น้องที่เป็นพนักงานเซเว่นวันนี้ก็เป็นน้องพนักงานพี่พนักงานที่เขาอยู่ที่ห้างแห่งนี้ด้วยน่ารักมากๆนะครับ ชื่นชมยินดีจริงๆครับ และเป็นการใช้วิธีการที่ดีอ่ะจากทางห้างอ่ะน่าชื่นชมอ่ะ ทำดีก็ให้คนเห็นไปเลยครับ แบบนี้ครับเพื่อนๆ